ใช่อยู่แล้วเนี่ยเอามาตัดทิ้ง
นี่ตัดทิ้งเลยนะครับทองแดงก็รู้เห็นไหมทองแดงแท้ครับคือถ้ามีแดดน้ำจะพุ่งแรงมากอันนี้ไม่ไม่มีแดดเลยนะ นะ วันนี้ก็ ผมจะมาทวง ปั๊มดูดน้ำโซล่าเซลล์นะครับ ของชาลีครับที่ดูดน้ำบาดาลลึกแปดเมตรนะฮะ แล้วก็ พอลงคลิปไปลูกค้าก็จะสั่งนะผมก็ให้ชาลีทำ นี่ก็ผ่านไป สามสี่ วันแล้วไม่รู้จะเสร็จหรือยังนะ นี่ครับ มอเตอร์เสร็จหรือยังครับร้านชาลี ชาลีมอเตอร์ เวิร์บ อ้าว ฮัลโหล
ครับผม หนักงาน หนักงาน
เสร็จหรือยังอ่ะ
อะไรอะ
ที่พี่ให้ทำนะลูกค้าสั่งมามอเตอร์ดูดน้ำมอเตอร์ปั๊มดูดน้ำ
อย่างเลยสั่งของใหม่มาทำให้
อะไรนะ
เอาของใหม่มาทำให้
เอาของใหม่เลยเหรอ
นี่
โอ้โหนี่ใหม่แกะกล่อง โอ้โห ใหม่แกะกล่องเลยเหรอ
โอ้ทำให้มันดีไง
ปกติใช้ของเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ใส่แล้ว
เออตัวนั้นอีบอล่าก็เป็นของเก่าอะแต่ว่า อันนี้ปรากฏว่าของเก่าไม่มีหายาก
มันไม่หายากหรอกครับ
ดูไม่ดีหรืออยากให้ลูกค้าได้อะไรดีๆไปเลย อ่าโอ้เดี๋ยวของใหม่มาเลยเหรอ โอ้แน่นอนที่สุดเลยครับชาลีเดี๋ยวดู
มันต้อง นะตัดสายทิ้งก่อนเราไม่ได้
ฮะตัด
เราไม่ได้ใช้แล้วไง
<laughs> ตัดสายทิ้งไปเลยครับ ตัดสายทิ้งไปเลยครับ ดูสเปคเดิมๆเป็นไงเนี่ยสองพันสามร้อยวัตต์
ใช่
โอ้ โอ้โหกี่แรงนะ
หนึ่งจุดห้ากิโลวัตต์
หนึ่งจุดห้ากิโลวัตต์
อันนี้มันเต็มของมันเนี่ย อันนี้ปั๊มได้ดีนะเน้นยาฮอเนี่ย
อืม
แต่ว่าเราเอามาแปลงใช้ทำเป็นโซลาร์เซลล์ไงบัตเลต
อ๋อเราจะแปลงนะเอามาแปลงที่เอ่อมาแปลงให้ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้นะครับ อ่าเป็นปั๊มดีดีฮะเกรดดีเลยนะ
มันหนักเป็นของอิตาลีน่ะ
เหรอ
น่าจะเป็นของอิตาลีเนี่ย
โหดูเหล็กมันแก่งมากนะ
มันหนาดี
โอ้โหหนา
มันไม่เหมือนในตัวกรตัวกรเบาบางนะเกิน
โอ้แต่ก่อนของจีนนะ
ไอ้พัดมันทองเหลืองนะ
เออ เนี่ยเป็นมอเตอร์ปั๊มดูดน้ำครับของเดิมนะครับใช้ไฟบ้านครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้ เอ ซี เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ ชาลีจะมาพันขดลวดใหม่ครับให้เป็น ระบบโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์เจ็ดสิบสองโวลต์นะเราเรียก brushless ไร้แปลงถ่าน เจ็ดสิบสองโวลต์ครับเพื่อจะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ สองแผง หรือสี่แผงก็ได้นะแล้วแต่ความต้องการความแรงของลูกค้า คือลงทุนซื้อปั๊ม ใหม่ๆเลยครับมาแกะเอาขดลวดทิ้ง เพราะนี่ใจถึงจริงๆเลย ใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยชาลี พันล้าน จะไม่เป็นพันใดจะเป็นพันล้านแล้ว ดูดิ นะ พันล้านเนี่ยมอเตอร์ servo หลายแหล่เอามาทำไดนาโม มาทำไดนาโมอันนี้น่าจะเป็นไดนาโมด้วย ไดนาโมก็ได้ทำเป็นมอเตอร์ สูบน้ำหรือมอเตอร์อะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะดูที่ว่าขดลวดเดิมๆมันจะเป็นยังไงนะครับ
ก็คอยดูกันแล้วกัน
เออมันจะเหมือนนี่ไหม
อันนี้ของแท้ไง
นี่ครับของที่ชาลีพันดูครับขนาด
อันนี้ลูกค้าเอาไปใช้ในเรือเรือไฟฟ้า
เส้นลวด เอาเรือใช้ในเรือไฟฟ้า
ใช้โซลาร์เซลล์ประมาณหกแผง
โซลาร์เซลล์หกแผงเรือเรือเรือของเล่นหรือเรือใช้งานจริงเนี่ย
อืมเรือของจริงเลย ยี่สิบที่นั่งนะ
ยี่สิบที่นั่ง ว้าวคำนวณออกมาเป็นเป็นประมาณเท่าไหร่เป็นเป็นมอเตอร์หรือว่าเป็นอะไร
ปกติเขาใช้เครื่องยนต์เนี่ยประมาณสัก ก็ใหญ่นะ
ระบบเจ็ดสิบสองโวลต์เหมือนกัน
อันนี้เราจะเจ็ดสิบสองโวลต์ขนาด อันนี้ที่เยอะของเราก็กำลังของมันแค่สามแรงแต่ว่าเราอัดให้ถึงหกแรงอะ
อ๋อจะอัดให้ถึงหกแรงเลย
เหมือนของโซโวอันนี้
จะให้เหมือนถึง servo
มอเตอร์โซโว มันคล้ายๆของไอ้มอเตอร์ของโกลเด้นอะ
อ๋อ
แต่ว่าเราอัพให้มันสูง
อัพให้มันสูงอีกครับก็คือ servo พวกนี้ครับมอเตอร์ servo
แต่ราคาก็สูงเลย
ราคาก็สูง <laughs> ผมรู้แล้วครับเสี่ยชาลีไม่เคยทำสินค้าราคาต่ำนะ <laughs> คือมันเป็นงานที่ งานฝีมือนะแล้วก็คือใช้ของที่มีคุณภาพ
ฝีมือบ้างไม่มีฝี
อ่าดูทองแดงก็รู้เห็นไหมทองแดงแท้ครับ ทองแดงเหมือนทองแดงไม่ใช่อลูมิเนียมนะไม่ใช่ทองแดงเส้นเล็กๆนะ เอาเส้นใหญ่ไปเลยครับ จะได้กระแสเยอะๆด้วยถ้าเป็นพวก generator
เบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปดหกเส้น
ถ้าเป็นมอเตอร์ก็จะได้ทนใช่ไหม
เบอร์สิบแปดหกเส้น
ปีเบอร์สิบแปดหกเส้นนะนี่ครับ
อันนี้ไม่รู้จะเยอะจะน้อยไม่รู้นะเราแต่คนเขาเคยทำก็เราแต่เขาอันนี้เราลืมใจของเราจะหาไม่เกี่ยวกัน
อ่าครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวครับ ส่วนนี้ผมจะให้คุณเข้มผมจะดูคุณเข้มถอดว่า ผมอยากดูข้างในเดิมๆของมันจะเป็นยังไงครับ
นี่ถอดถอดนี่ด้วย
อาจารย์ อาจารย์เข้มอ่ะ
อาจารย์เข้มเหรอ
ไม่ไม่ขยับเข้ม
อาจารย์เข้มครับอาจารย์เข้มถอด
นี่ หลักการถอดปั๊ม
มอเตอร์เดิมๆครับหลักการถอดถอดปั๊ม
ถอดปั๊ม นะ
เอา
อืม
โอ้ยอย่างนี้เลยครับ
ได้
ไหนดูขดลวดไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยมาแล้วเลย
อ่าอันนี้แกนกลางทุ่นมันอยู่นี้ เดี๋ยวดูนี่ก่อนครับ
มีเนียมนะครับพี่น้อง
ว่าแล้ว
ก็ก็มันไม่ใช่ปัญหาเลยเนี่ยเพราะ
ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วครับ
เราเราไม่ใช่อยู่แล้วเนี่ยเราเราตัดทิ้ง
นี่ตัดทิ้งเลยนะครับ
โอ้จะเก็บไปทำไม
ตัดทิ้งครับขดลวดนี่เหมือนสีจะเข้มๆอย่างนี้ผมว่าสีเข้มๆมันชุบมา ขาวเลยครับขาววอกเลยครับ อันนี้คือเป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ว่าก็
ไม่ผิดเพราะว่าเขาใช้เป็น
มันอยู่ที่ราคาด้วยไง
ระบบไฟบ้านอยู่ที่ราคานะครับ แต่ว่าคือเราไม่ต้องการนะว่าเราจะพันใหม่ด้วย ทองแดง
จัดการ
แท้ อ๋อ
แต่ว่า body มันสวย
body เขาสวยนะเขาออกแบบมาดีนะ
ใบพัดก็สวย
เดี๋ยวจะให้ดูใบพัดอีกทีนะ
คุณถอยนี่ก่อน
อ่านี่ฮะอันนี้อันนี้ทุ่นมันนี่คือต้องเราต้องซ้อร่องเพื่อจะฝังแม่เหล็กไป
อันนั้นมันมีรายละเอียดเยอะ
รายละเอียดเยอะ เพื่อจะบอกให้รู้ว่าจะต้องฝังแม่เหล็ก
ทั้งทั้งหมดอะพูดง่ายๆเอาเฉพาะ body มัน
เพราะคือคือคือต้องเข้าใจว่าทำไมราคามันสูงเนี่ยเพราะว่ามันมีขั้นตอนเยอะ ขั้นตอนมันเยอะครับ
มันไม่เหมือนที่เขาเอาไปใช้พวกอินเวอร์เตอร์
อ่า
แต่ว่าถ้าเราเอาอินเวอร์เตอร์มาขับเนี่ยสองแผงมันจะขับได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ใช่อยู่ในด้านนั้นไง
เอออาจจะได้ก็ได้อย่าบอกว่าไม่ได้เลยเดี๋ยวพวกว้าว
<laughs> ไม่ใช่
แต่คือขั้นตอนมันจะเพิ่มขึ้น
อันนี้เรา เราเอาความเป็นจริง
อืม
ไม่ต้องมีใครมาว่าหรอกเอาความเป็นจริง
อืม แต่ว่าถืออินเวอร์เตอร์ขับได้แต่ว่าก็จะไม่ได้เส้นลวดอย่างเรา
อินเวอร์เตอร์ก็ขับได้แต่ว่าใช้แผงเท่าไหร่
ก็คือเดิมๆหมดเลยใช้แผงเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อ้าวสองพันวัตต์อะ
อ่าสองพันวัตต์อะ
แผงเท่าไหร่ก็แผงละสี่ร้อยสี่สิบวัตต์
อ่าแผง mono สี่ร้อยสี่สิบวัตต์ก็เท่าไหร่อ่ะสาม มันต้องเข้าคู่ใช่ไหม หก สี่สี่แผง
สี่แผง
สี่สี่สิบหกหกหกแผงหกสี่ยี่สิบสี่ หกแผงเหรอ ประมาณนั้น ไม่ใช่สองแผงแน่
สองไม่ได้หรอกอินเวอร์เตอร์มันอยู่ทางงานมันอยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์ขึ้นไป
เออ อันนี้ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย ว่าเขาถอดกันอย่างนี้ครับเอาครับดูครับ
โอ้ใช้ดีอยู่
body ดูดูครับนี่ฮะเป็น
โอเคทั้งหมดมันใช้ได้
โอเคนะ
ใช่
เขาเรียกอะไรใบพัดดูดน้ำ
ใช่สองนิ้ว
ของมันโอ้ใช้ได้อยู่นะ
แต่ว่าถ้าอยากให้แรงมากอ่ะ ก็ซื้อใบพัดมาใส่ไป
อะไร
จริงเนี่ยเหมือนตัวเนี่ยเหมือนตัวนั้นเนี่ย
ตัวเล็กเลยเหรอ
เออเนี่ยคือแค่แผงเดียวนี่นะ
แผงเดียวเลยเหรอ
เออแดดไม่มีอันนี้เราดึงออกแล้วแค่แผง
อ๋อแผงเดียว
ไอ้นี่นิ้วครึ่งใช่
นิ้วครึ่ง เอาไม่มีแดดก็สูบน้ำได้เหรอ
โอ้ยอันนี้มันธรรมชาติแล้วมันยงรีดานอ่ะมันไม่ใช่ไฟบ้านนะ ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยเห็นไหม
เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับนี่ไม่มีแดดก็ดูดนะครับ
ของมันใบพัดแค่นี้
เพราะมันเป็นไง
แต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่
เป็นไง
ใส่ใบพัดสองนิ้วเข้าไป
ใส่ใบพัดของเอาแล้วมันมันจะลงพอดีอ่ะ
กึ่งอันนี้ออก
ฮะ
กึ่งในตัวนี้ออก
ถึงถึงนี่ออก
กึ่งปากปากดูนี้ออก
ถึงถึงนี่ออกหมดเลย
ใช่ให้มันเสมอเลยไง
โอ
อย่างนั้นมัน้ใส่ไม่ได้เพราะอันนี้มันแค่นิ้วครึ่งอันนั้นสองนิ้วมันใหญ่
อ๋อ
แต่ว่าล้อมันก็ล้อมันประมาณนี้
รอบมันรอบมันจะเพิ่มขึ้นป่ะ เอาเอารอบแค่นี้เหรอ
โอ้ยล้อไปลอยล้อไปเลย
แค่นี้
เออ
โอ้นี่มองเห็นนะครับ
แต่ว่ามันโกยน้ำดี
มันโกยน้ำดีครับ
เดี๋ยวจะวัดให้ดู
นี่แดดแดด อะไรนะแดดไม่ค่อยมีมันก็ยังดูได้ครับ
ฝนตก
ฝนตกแล้วฝนตกเห็นไหม
ถ้าน้ำขังหน้าบ้าน
ฝนตก น้ำขังในบ้าน มันก็ยังสูบน้ำได้ครับแผงเดียวครับ แผงเดียวสามร้อยวัตต์สามร้อย
สามร้อย สามสิบบาท
สี่สิบวัตต์หรือเปล่า รอบแค่ไหนดูดิ อะไร เอาไป
พันหลอบพันหลอบ
พัน เออพันพันสิบห้า คูณสิบเข้าไปนะครับ
ใช่พันวันหลอบ
นี่พันพันกับรอบเองไม่ถึงสามพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อพีเอ็ม
เอาไปดิ พันอะไรพันอะไรตีพัน
เออก็เนี่ยพันหลอบ
พันรอบ
ปกติมอเตอร์ตัวนี้มันประมาณสองพันแปด
เออ มอเตอร์เดิมมันเป็นมอเตอร์สองพันพันแปดร้อยรอบนะครับ
ไอ้นี่น้ำเขาก็ไม่ใช่ปัญหานะ
ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยครับ
ปัญหาของลูกปืนมันแตก <laughs> ไม่ต้องกลัวมันช็อตหรอก
เนี่ยรอบต่ำนะ นี่แค่นี้พันรอบ
แต่ว่าน้ำก็ไหลเต็มคอ
เออ คือคือถ้ามีแดดน้ำจะพุ่งแรงมากไม่ไม่มีแดดเลยนะ แล้วก็ยังสูบน้ำได้ด้วยแผงเดียวครับแล้วก็รอบต่ำด้วยนะรอบต่ำนะแต่ต้องมาดัดแปลงนี่ฮะใบพัดใหม่ ก็คือเอานี่ออกอะไรเนี่ย อ๋อ อาจารย์เข้มผมหนึ่งนะ อาจารย์เข้มผมมีหน้าที่ตัดขดลวดออกอย่างเดียว เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดิมๆเป็นอลูมิเนียมครับเราไม่เอาเราจะเอาเป็น ทองแดงแท้ นะ นะสำหรับลูกค้าครับที่จะได้ตัวนี้ไปก็ เป็นอยู่ภาคใต้ เป็นอาจารย์นะชลีเป็นอาจารย์ อ่าตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน บาทนะทีละ สองพัน บาท ชาลีซื้อมานี่โละขดลวดทิ้งเลยครับ อ่าเพื่อที่จะพัน เอ่อทองแดงใหม่พันขดลวดใหม่ให้เป็นระบบ brushless DC brushless ใช้กับโซลาร์เซลล์สองแผง นะครับ
เหมือนที่มหาลัยมหาสารคามนะ
ที่เหมือนในมหาลัยมหาสารคามมันแหละครับ ตัวนั้นเลยนะครับ ที่เราไปลองกันนะครับใช้ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์แผงโมโนสองแผงก็สูบน้ำพุ่งกระจาย นะแล้วก็เหมือนในคลิปล่าสุดของเราด้วยแหละนะที่ไปดูดน้ำบาดาลนะ
เมืองกาญนะ
ทางการนะ อ่าอันนั้นเขาใช้แค่สองแผงแต่เป็นแผงโพลีสามร้อยแปดสิบวัตต์ครับ
สอง
แต่ปั๊มนั้นดีหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะอัพได้พอๆกันนะ
อีบาร่า อ่าเราจะจะทำให้มันมันมันสูบน้ำได้พอๆกันนะความลึกคิดว่าได้ประมาณสิบเมตรน่าจะพอได้อยู่นะ
แต่ว่า ไอ้ไอ้นี่ไอ้ใบพัดอย่างนี้มันน่าจะดังแต่ว่าตัวแต่ว่าเราจะใช้สีแผง
ฮะ ถ้าสี่แผงถ้าถ้าลึกหน่อยนะเกินสิบเมตรใช่ไหม
ดูดูของมันเลยมันเลย
มันบอกว่า
อ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านไม่ออกอะไร โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
อันนี้
สองแรง
ยี่สิบสองเมตร อันนี้น่าจะเป็นความสูงอะ
เมตรอะไรยี่สิบสองจุดความสูงน้ำสูงป่ะ
เออถึงหกร้อยอ่ะหกร้อยเมตร
หกลิตรต่อนาที
หกร้อยลิตรต่อนาทีอันนี้ยี่สิบสองเมตรนะมันสามารถหกร้อยลิตรต่อนาทีอันนั้นน่าจะเป็นเรดิโออันนี้ความลึก
อันนี้อะไรวะ ความลึก
ใช่ดะ
ยี่สิบเอ็ดเมตร
ดาวเอา
นี่เมตร ยี่สิบเอ็ดบวกสิบเมตร
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ผมก็พูดไปอย่างนั้น
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดเมตร
อันนี้ความสูงมาก
ลึกหรือสูงใครรู้ใครรู้บอกในคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ <laughs> เอาเอาเป็นว่า ไม่เป็นไรหรอกอันนั้นเป็นระบบ เอ ซี ของเราเป็นระบบ DC brushless เราก็จะลองใหม่อยู่ดี อ่า อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดู
ดูเวลาเสร็จ
อ่าดูว่าตอนเสร็จนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงครับ อยู่ประมาณสองวันก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ลองครับ แล้วก็ลองให้ดูครับ ก็ส่งให้ลูกค้าไป อ่าโอเคนะ เดี๋ยวพี่บอกลูกค้าว่าประมาณสองวันเสร็จ ส่งได้วันพุธ
พูดใช่เลย
วันนี้วันจันทร์
เป็นการบังคับ
อ่าทันทันไหม อ่าทันครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่ที่สั่งมาสั่งผ่านผมมา เอ่อหรือชาลี ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้เป็นมอเตอร์ใหม่ไปเฉพาะโครงนะ โครงใบพัดเป็นมอเตอร์ใหม่ ส่วนส่วนอันนี้ขดลวดเราตัดทิ้งครับ เอาเป็น ขดลวดทองแดงแท้ไปเลยครับ คือเราเราจะพันใหม่ด้วยระบบ คือมันระบบการพันไม่ไม่มันไม่เหมือนกัน อะไร <laughs> ระบบการพันมันไม่เหมือนกัน เราพันเป็น DC brushless ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ไง ส่วนเขาใช้กับไฟบ้านเออใช้กับไฟบ้าน เออระบบมันคือวิธีการพันก็ไม่เหมือนกันนะ อ่ะโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ระบบปั๊มน้ำนะครับ อยู่กับเกษตร ใช้โซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ สี่สิบแปดโวลต์ เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวจะ test รอบให้ดูนะครับ แต่ในที่ผมคุมไว้เนี่ยเพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่น้ำเข้าไปซีลมันจะเสียได้นะครับ เปิด switching ก่อน อันนี้ ห้าสิบหกโวลต์นะครับ standby เดี๋ยวผมจะวัดรอบเอมอเตอร์ให้ดูนะครับ ปกติของมันเนี่ยก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้เราจะ up ใหม่นะครับ ห้าพันรอบนะครับ อันนี้เราทำส่งให้ลูกค้านะครับ เอามอเตอร์ตัวใหม่มาดัดแปลงเลยนะครับ ในระบบปั๊มน้ำนะครับ จะ สองพันแปดร้อย นะครับ up ให้ถึง สาม ห้าพันรอบ หกพันรอบก็ได้นะครับ อันนี้ระบบ สี่สิบแปด ก็ได้ประมาณนี้นะครับอ๋อสองแผงพอดีนะครับ